สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม ตามไปชมครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือเหรียญรูราคา 1 สตางค์ปี 2474 ไปชมรายละเอียดด้านหน้ากันครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง ตรงกลางจะเป็นตาอุณาโลม ทางด้านซ้ายจะจารึกอักษรคำว่าสยามรัฐ ทางด้านขวาราคาเหรียญ1 สตางค์ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของเหรียญด้านหลังกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ด้านหลังของเหรียญรอบๆจะเป็นรูปพระแสงจักรรอบๆเหรียญเลย ตรงกลางจะเป็นปีที่ผลิต คือปีพ.ศ. 2474 เป็นอีกเหรียญที่มีความเก่าแก่ สมควรยิ่งที่จะเก็บไว้เป็นสมบัติให้กับลูกกับหลาน ไว้ศึกษาหาความรู้ในอนาคตต่อไป วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณท่านการติดตามรับชม โชคดี สวัสดีครับ